ไม่ได้แท็กก็ได้แท็กก็ได้
โควิดเฮ้ยอีนี่
ไม่ติดหรอกเพราะว่ามึงเตะกันมาตั้งแต่3 โมงแล้ว
แต่หนูเป็นทางขึ้น2 ขีดใช่2 ขีดเหมือนกัน
อีบ้า
ได้คนเดียวโดนไม่
อะไรไม่รู้เพื่อนผมจะเล่า ครับสวัสดีครับ
เพื่อน
FC ครับ 3 ปีแล้ว
จับเสร็จแล้วไปนั่งทางโน้นแล้วเดี๋ยวไปขอบคุณทางโน้นด้วยเร็วๆเร็วๆสาธุ สาธุสาธุตลอดเลย
ไม่ผ่านไปแล้วไม่ผ่านไปแล้ว ใส่เสื้อคนที่ใบหน้า